สมบัติของบ้านเนี้ยมันต้องคำสาป ทำไมเธอถึงเรียกฉันว่านาลีล่ะ
สงสัยในจดหมายจะเขียนผิดมั้งคะ ฉันก็เลยอ่านว่าธาตรี
ไอเด็กแกแดด
ไอ้คนหลงตัวเองไอ้ผู้ชายหลงตัวเองที่เธอเคยด่า คือน้าเธอเหรอ ใครจะคิดว่าโลกจะกลมขนาดนี้ แถมยังต้องเป็นญาติอยู่ร่วมบ้านกันอีก
ฉันเป็นห่วงจู่ๆแม่แกก็มาเหวี่ยงใส่ฉันไม่เข้าใจเลย
ห่วงและจิตก็เป็นด้วยเหรอคะ
ห่วงสิ เพราะเธอคือมรดกที่มีค่าที่สุดในชีวิตฉันนะนะจิต
ประตงมือประนมมือประเด็น